สวัสดีครับ นี่ก็คือการทดสอบถ่ายวิดีโอจากเจ้าตัว Honor X7b 5G นะครับผมซึ่งก็ถ่ายนะฮะเปิดมาเลยด้วยตัวการถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับผมลองทดสอบดูนะครับว่าถ้าเอามาถ่ายรายการหรือว่าถ่ายไลฟ์ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง icareuphone TV อีกครั้งนะครับผมวันนี้เราก็จะมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่เพิ่มเติม 5G เข้ามานะครับนั่นก็คือตัว Honor X7b 5G นั่นเองนะครับผมมือถือสมาร์ทโฟนที่ใช้งาน 5G ได้ในราคาสบายกระเป๋านะครับผมเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมาจาก X7b เดิมและการทำงานของมันเนี่ยจะดีมากขึ้นแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยครับ เอาละครับเริ่มจากอย่างแรกนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรให้บ้างนะครับผม ตัวกล่องเนี่ยเขาก็เขียนไว้ว่ารับประกันโดยบริษัทซินเน็กด้วยนะครับผมแต่ก็เข้าสู่รับประกันออน ของตัวหัวเว่ยได้นะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับผมก็มีเคสใสนะครับก็ดูแลป้องกันกล้องได้ดีนะครับแล้วก็มีสายชาร์จนะครับผมแล้วก็ตัวหัวชาร์จที่รองรับ 35 วัตต์เลยนะครับก็แถมให้แล้วแล้วก็มีสมุดคู่มือเข็มจิ้มถาดซิมนะครับผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็รองรับแบบ2ซิม 5G เลยนะครับผมและที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวเครื่องนั่นเองครับเจ้าตัว Honor x7b 5G นั่นเองนะครับผมเจ้า Honor x7b 5G ตัวนี้เนี่ยมีจำหน่ายอยู่ 2 สีนะฮะก็คือ Emerald Green แล้วก็ Crystal Silver นะครับผมก็เป็นสีที่ผมถืออยู่ในมือนี้เองนะครับผมก็มีความสวยนะครับมีความแวววาวเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยให้ความสวยงามตามเทรนนะครับซึ่งเทรนตอนนี้ก็คือสีเงินวาวๆหรือว่าสี Silver นั่นเองนะครับผม เริ่มต้นเรามาดูสเปคของเจ้าตัว X7b 5G ก่อนดีกว่านะครับผม CPU ที่ใช้เนี่ยก็เป็น CPU Dimensity 6020 5G นะครับผมก็ Dimensity ช่วงนี้ก็กำลังฮิตๆเลยนะครับผมตัว RAM เนี่ยก็ให้มา8 GB นะครับผมใช้งานสบายๆเลยนะครับบวกกับตัว Honor RAM Turbo ที่ใช้หน่วยความจำนะครับมาเพิ่ม RAM ได้อีก8 GB ก็รวมเป็น 16 GB เลยนะครับในส่วนของ storage หรือว่าหน่วยความจำภายในนะครับผมก็มีให้มาใหญ่ถึง 256 GB เลยนะครับสามารถที่จะลงเกมแอปพลิเคชันหรือว่าถ่ายรูปเนี่ยได้อีกมากมายเลยนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะเต็มง่ายๆนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องใส่เมมเพิ่มเลยนะครับแบบนี้เพราะว่าให้มาใหญ่เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ทีเด็ดของเจ้ารุ่นนี้เลยก็คือแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับที่ทาง Honor เนี่ยบอกว่ามีความทนทานมากยิ่งกว่าแบตเตอรี่รุ่นเก่าๆนะครับสามารถที่จะใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะฮะแล้วก็การใช้งาน Honor x7b 5G เนี่ยก็ใช้งานได้ยาวนานทั้งวันแบบสบายๆเลยครับจะดูคอนเทนต์ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับเล่นเกมเนี่ยได้ยาวๆเลยครับไม่ต้องกังวลว่าจะหมดเร็วนะครับผมการชาร์จนะครับก็รองรับความเร็วแบบ 35 วัตต์นะฮะก็ถือว่าให้มาดีใน rate ราคานี้เลยนะครับผมชาร์จเพียง 35 นาทีเนี่ยได้แบตมากถึง 50% เลยทีเดียวอย่าลืมนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเขาให้แบตใหญ่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับเลยอาจจะต้องใช้เวลาชาร์จนานเพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่งครับผม ในส่วนของกล้องหลังนะครับผมก็ให้ความละเอียดมา 108 ล้านพิกเซลเลยนะครับผม f-stop 1.8 ครับผมแล้วก็มี 2 ล้านนะฮะที่สามารถที่จะถ่ายมาโครได้นะครับผมแล้วก็มีกล้องอีกตัวหนึ่งนะฮะใช้สำหรับวัดความลึกหรือว่าเลนส์ depth นั่นเองนะครับสำหรับถ่ายภาพ portrait นะครับซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับวัดระยะได้แบบตัดได้โอเคเลยนะครับในส่วนของกล้องหน้านี่นะครับก็ให้มา 8 ล้านนะครับผม f-stop 2.0 ซึ่งก็ถ่ายเซลฟี่ได้ดีพอสมควรเลยนะครับเนี่ยถ่ายแล้วดูหล่อขึ้นอีก 50% เลยนะฮะจากที่หน้าดำๆด่างๆอย่างผมเนี่ยนะครับก็ถ่ายออกมาแล้วแบบดูหล่อขึ้นนะครับผมก็ถือว่าใครที่ชอบถ่ายแล้วแบบทำให้ตัวเองดูดีเนี่ยก็น่าจะชอบกล้องรุ่นนี้อยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในด้านหน้าเนี่ยเราก็จะพบกับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ 6.8 นิ้วเลยนะครับรองรับอัตรา refresh จอเนี่ย 90 Hz นะครับผมความละเอียดจออยู่ที่ Full HD Plus นะฮะมีความละเอียดคมชัดสีสันสดใสใช้ได้เลยนะครับในส่วนของหน้าจอเนี่ยก็ยังรองรับความสว่างได้สูงถึง 850 นิตเลยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นความสว่างที่สูงนะฮะสำหรับจอ IPS นะครับผมก็สามารถที่จะนำไปใช้กลางแจ้งเนี่ยพอจะมองเห็นข้อมูลใช้งานได้อยู่นะครับหรือจะนำไปถ่ายรูปกลางแจ้งก็ยังมองเห็นจอพรีวิวนะฮะในการถ่ายเนี่ยได้ดีอยู่นะครับผมหน้าจอก็ใหญ่สีสันสดใสดูคอนเทนต์ดูซีรีส์นะฮะรองรับ Netflix นะครับผมเลเวล 1 ความละเอียดสูงด้วยนะครับหรือว่าแม้แต่จะเล่นเกมเนี่ยก็ให้สีสันสวยสดใสได้อรรถรสที่ดีนะครับผม และในจอของ Honor เนี่ยนะครับเขาก็มากับเทคโนโลยีที่ช่วยถนอมสายตาของเราด้วยนะครับในการลดแสงสีฟ้าเอ่ยแล้วก็มีการปรับแสงสีให้เข้ากับการดูในตอนกลางคืนนะฮะเพื่อให้ถนอมสายตานะครับผมแล้วก็จะมี Dynamic Dimming นะฮะการกระพริบจอเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้สายตาเมื่อยล้าในขณะที่มองจอในที่แสงน้อยด้วยนะครับก็คือเขาก็เน้นมาให้ผู้ใช้งานเนี่ยให้ใช้งานได้สบายตานั่นเองนะครับ มาดูในฝั่งด้านข้างของตัวเครื่องนี้นะฮะทางด้านฝั่งขวานี่นะครับเราก็จะมีช่องใส่ถาดซิมอยู่ฝั่งนี้นะครับก็เรียบๆนะฮะบางๆดีอย่างนี้นะครับแล้วถ้าหันไปอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเห็นปุ่มปรับเสียงนะครับผมแล้วก็ปุ่ม power ที่มีตัวสแกนลายนิ้วมืออยู่อย่างนี้นะครับและก็แน่นอนครับพอมีสแกนลายนิ้วมืออยู่ที่เป็นแบบฮาร์ดแวร์โดยตรงที่ไม่ใช่ผ่านจอเนี่ยมันก็จะสแกนได้ค่อนข้างรวดเร็วดีนะครับในส่วนของด้านล่างนี้นะครับผมก็จะพบกับแจ็คหูฟัง 3.5 นะฮะก็ยังมีมาให้ใช้งานได้สะดวกนะครับแล้วก็ไมค์สนทนานะครับผมแล้วก็ช่อง USB Type C นะครับผมแล้วก็ตัวลำโพงหลักอยู่ตรงนี้นะฮะให้เสียงที่ค่อนข้างดังดีนะฮะในส่วนของด้านบนเนี่ยก็จะพบกับตัวอินฟราเรดนะครับผมแล้วก็ไมค์ตัดเสียงรบกวนตัวที่2นะครับผมแล้วก็ในส่วนของจอด้านบนเนี่ยเราก็จะพบกับนะครับตัวลำโพงตัวที่2นะฮะที่จะช่วยกันขับเสียงออกมานะให้ดังมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ระบบตัวนี้เนี่ยขับเสียงได้ดังมากถึง 200% นะครับแต่ว่าเมื่อเปิดสุดเนี่ยอาจจะมีเสียงแบบว่ากระพือสั่นๆนิดๆบ้างนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเปิดสักประมาณ 100% นะฮะก็ถือว่าดังดีอยู่แล้วนะครับผมก็จริงๆแนะนำเปิด 100% นะฮะก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมในกรณีแบบว่าฟังในห้องหรือว่าในอาคารอย่างเงี้ยก็ถือว่าดังมากๆนะ 100% แต่ว่าถ้าเราแบบอยากเปิดกลางแจ้งหรือว่า outdoor อะไรเงี้ยอาจจะแบบเปิด 200% นะฮะเพื่อให้มันดังมากยิ่งขึ้นเพื่อให้มันได้ยินชัดเจนกว้างๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็จากการที่มันเปิดเสียงนะฮะได้ดังขนาดนี้เนี่ยจึงทำให้ตอนที่คุณโทรศัพท์เนี่ยเสียงสนทนานะฮะมันก็จะค่อนข้างดังชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าตัวลำโพงมันให้เสียงที่ดังได้นั่นเองนะครับผมทำให้การคุยโทรศัพท์เนี่ยได้ยินเสียงที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผม ทีนี้เราไปลองฟังนะครับเสียงจากลำโพงทั้งคู่ดูนะฮะว่าออกมาเนี่ยเสียงดีประมาณไหนครับ
Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the
ในส่วนของทางด้านระบบปฏิบัติการหรือว่าตัว OS นะครับผมทาง Honor X7b 5G ตัวนี้นะฮะตอนแรกเริ่มเนี่ยก็ให้มาเป็น Android 13 นะฮะครอบทับด้วย Magic OS เนาะแต่ว่าหลังจากที่ผมเอามาใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็มีการอัปเกรดให้เป็น Android 14 แล้วนะครับผมก็แสดงว่าทาง Honor เนี่ยเขาก็มีการอัปเกรดให้อยู่เรื่อยๆนะครับผมซึ่งหลังจากอัพแล้วนะฮะเครื่องก็ทำงานลื่นขึ้นนะครับผมแล้วก็มี interface ใหม่ๆอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นด้วยอย่างเช่นในส่วนของไอคอนหน้าจอตอนแรกเลยเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ขยายนะฮะในส่วนของ shortcut ต่างๆเพิ่มเติมได้ในหน้าจอหลักเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ตัวกล้องต่างๆเนี่ยก็ interface ไหลลื่นขึ้นเนาะการเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอะไรเนี่ยก็ดีขึ้นแล้วก็ทาง Honor เนี่ยรองรับ Google Service ได้แล้วนะครับจึงใช้แอปของ Google ต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Map นะครับ YouTube หรือว่าการโหลดแอปจาก Play Store ได้เลยนะครับผมการใช้งานทั่วไปหรือการพกพานะครับการจับถือเนี่ยก็ถือว่าทำได้ถนัดมือดีเหมือนกันนะฮะเป็นขอบเหลี่ยมนะครับก็เข้ามือดีแล้วก็ด้วยความที่บางเพียง 8.2 มิลนะครับก็ทำให้จับถือสบายมือพกพาสะดวกนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเห็นบางๆแบบนี้นะฮะทาง Honor x7b 5G ตัวนี้ให้แบตมาใหญ่ถึง 6,000 มิลลิแอมป์อย่างที่แจ้งไว้เลยนะครับผมก็ด้วยทางเทคโนโลยีของ Honor จึงทำให้แม้ว่าให้แบตใหญ่แต่ก็ตัวเครื่องบางนั่นเองนะครับผมในส่วนของการเล่นโซเชียลต่างๆ Facebook หรือว่า TikTok IG อะไรเงี้ยก็ทำได้ดีนะครับลื่นไหลนะไปกับหน้าจอ 90 Hz นะครับผมไม่ใช่ 60 Hz เดิมๆแล้วนะฮะและรุ่นนี้เนี่ยก็ยังรองรับ 5G อย่างที่บอกนะครับจึงทำให้การใช้งานออนไลน์ต่างๆหรือการเล่นเกมออนไลน์เนี่ยก็จะได้อรรถรสที่ดีมากขึ้นแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับรุ่นนี้เนี่ยผมก็ลองทดสอบเล่นดูรู้สึกว่ามันเนี่ยจะมีความลื่นไหลกว่ารุ่น X7b เดิมอยู่เล็กน้อยนะครับด้วยความ CPU ที่มันเร็วกว่านั่นเองนะฮะผมได้ test กับเกมต่างๆดังนี้นะฮะหนึ่งเลยเกม Genshin Impact นะฮะ ก็ทำได้ดีไม่กระตุกมากนะครับในกรณีที่ปรับต่ำนะฮะเพราะถ้าปกติเครื่องที่มันไม่มีแรงเลยเนี่ยเกมนี้จะทำ frame rate กระตุกได้อย่างง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเกม ROV นะฮะก็เล่นได้ลื่นๆนะฮะ frame rate สูงปรับได้ไม่ตกเลยนะฮะและการ touch เนี่ยก็ยังรู้สึกได้ว่าติดมือดีพอสมควรเลยนะครับผมเล่นแล้วแบบนะมันเลยนะครับ ในส่วนของเกม PUBG นะฮะก็เป็นอีกเกมที่ปรับได้ในระดับกลางๆนะแต่ว่าเล่นเกมได้ไหลลื่นดีอาจจะมีบางทีที่มีการประมวลผลบ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าเล่นได้ดีเลยครับ เกมแข่งรถ Asphalt นะครับก็เป็นอีกเกมที่ทำให้เราประทับใจอยู่นะครับก็ภาพสวยแล้วก็การเอียงเครื่องเพื่อเล่นเกมเนี่ยเลี้ยวรถก็ทำได้ดีนะฮะถือว่าไจโรที่เขาให้มาก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรอยู่ครับ ในส่วนของการเล่นเกมนะฮะทาง Honor x7b 5G ก็จะมีเกม Manager นะที่จะมาแบบตั้งปรับได้ว่าเฮ้ยปรับให้ความสมดุลหรือเร่งความเร็วในการเล่นเกมขึ้นหรือก็ปรับการแจ้งเตือนที่แบบไม่ให้มารบกวนการเล่นของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะปรับตั้งค่าได้ตรงนี้ด้วยนะครับผม ในส่วนของการถ่ายรูปนะครับอันนี้ก็มีพัฒนาการขึ้นมาจาก X7b เดิมอยู่นะฮะตรงที่ถ่ายรูปเนี่ยได้สีที่ดีขึ้นนะฮะเกลี่ยดีขึ้นตัดในส่วนของฉากหลังของภาพเนี่ยได้ค่อนข้างเนียนดีนะฮะถ่าย portrait ได้ดีขึ้นแล้วก็การเลือกโหมดต่างๆเนี่ยได้รวดเร็วนะฮะการถ่ายรูปต่างๆก็ครบครันดีนะครับมีโหมด Pro Macro Slow Motion Panorama นะครับแล้วก็มีโหมดความละเอียดสูงการถ่ายภาพ HDR โหมดรูรับแสงที่เราสามารถที่จะปรับเองได้นะฮะสำหรับถ่ายสิ่งต่างๆที่ไม่ใช่คนนะฮะจะให้แบบว่าภาพชัดหลังเบลอเยอะมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยก็มีโหมดนี้ให้เลือกนะฮะในส่วนของการถ่ายโหมดกลางคืนนะฮะก็ต้องถือเนี่ยค้างไว้ประมาณ4วินาทีเลยนะครับผมแต่ว่าภาพที่ได้เนี่ยก็จะมีความคมชัดที่มากขึ้นมีรายละเอียดที่มากขึ้นนะครับผมแต่ว่าในกรณีที่แบบว่าเห็นรายละเอียดในระดับหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยจริงๆไม่ต้องเข้าโหมดกลางคืนก็ถือว่าถ่ายโอเคอยู่นะแต่ถ้าใครอยากได้รายละเอียดที่มากขึ้นก็เข้าสู่โหมดกลางคืนถ่ายนั่นเองนะครับผมในการถ่ายโหมดภาพบุคคลหรือว่า Portrait นะฮะสามารถที่จะปรับเบลอพื้นหลังเนี่ยได้มากหรือน้อยได้นะฮะแล้วก็ยังสามารถที่จะเปิดโหมด Beauty นะครับเลือกถ่ายว่า ใช้ทั้งภาพหลังเบลอแล้วก็ภาพสวย Beauty ได้พร้อมๆกันเลยนะฮะก็ทำให้แบบคุณสามารถที่จะถ่ายแบบหน้าสวยหน้าหล่อแบบดูดีได้นะครับในโหมดนี้เลยครับผมแล้วก็ในโหมดถ่ายภาพบุคคลเนี่ยยังสามารถที่จะปรับซูม 2 เท่าได้อีกด้วยนะครับเนื่องจากว่ามันมีโหมด In Zoom Sensor นั่นเองนะครับเพื่อให้ระยะของการถ่ายภาพบุคคลเนี่ยดีนะครับไม่ใกล้จนเกินไปเพราะถ้าใกล้มากเนี่ย ด้วยเลนส์นะมันทำให้หน้าของคนเนี่ยมันจะบวมๆอ้วนเนาะฉะนั้นปรับโหมด 2x เนี่ยก็ถือว่าตัดขอบได้ดี แล้วก็ทำให้ภาพหน้าเนี่ยดูดีด้วยครับ แล้วก็ในการถ่ายวิดีโอนะฮะสามารถที่จะถ่ายได้สูงสุด 30 frame rate นะครับผมและยังเปิดโหมด Beauty หน้าใสในขณะถ่ายวิดีโอได้อีกด้วยนะครับผมก็ตัววิดีโอเนี่ยก็ซูมได้ 10 เท่าเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ในการถ่ายโหมดหลายวิดีโอนะฮะจะช่วยทำให้เราถ่ายคอนเทนต์รีวิวหรือว่าจะเป็น vlog ต่างๆเนี่ยได้แบบทั้งเห็นหน้าแล้วก็หลังพร้อมๆกันเลยนะครับสามารถที่จะปรับสลับตำแหน่งต่างๆนี้ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ลองมาดูตัวอย่างภาพถ่ายและวิดีโอกันดูนะครับผมว่าก็ทำได้ดีสมราคาอยู่นะฮะโดยเฉพาะเนี่ยเมื่อคุณดูจากหน้าจอของเจ้าตัว Honor x7b 5G นะครับผมซึ่งก็ให้สีสันสดใสเลยนะครับคุณเห็นแล้วจะชอบรูปที่คุณถ่ายมาเลยนะครับ สรุปนะครับเจ้าตัว X7b 5G ตัวนี้นะฮะเปิดตัวมาในราคา 6,999 บาทนะฮะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทำให้คุณได้ใช้งาน 5G ในราคาที่ไม่แพงนะฮะและการใช้งานทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีแบตอึดใช้งานเพลินๆไม่ต้องกังวลและกล้องก็ยังถ่ายรูปได้สวยในระดับที่น่าพอใจนั่นเองนะครับใครที่คิดจะซื้อโทรศัพท์ในยุคนี้แล้วเนี่ยก็แนะนำให้เป็นรองรับ 5G เผื่อไว้เลยก็ได้นะครับหรือถ้าไม่คิดว่าเอ้ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ 5G หรือเปล่าหรือไงเนี่ยเจ้าตัว X7b 5G ตัวนี้เนี่ยก็ยังถือว่าได้เครื่องที่เร็วกว่ารุ่นเดิมอยู่นะครับคะแนนทดสอบจาก AnTuTu เนี่ยได้สูงถึง 400,000 เลยนะครับผมซึ่งเจ้าตัว X7b เดิมเนี่ยจะได้เพียง 300,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ทาง Honor เนี่ยได้อัปเกรดมาให้ใช้กันนะครับคือว่ารุ่นนี้เนี่ยในเรทราคากลางก็คนนิยมใช้เนาะใช้งานได้ดีอยู่ในราคาเปิดตัวที่เท่าเดิมเองนะครับผมก็ว่ามันคุ้มดีนะจอใหญ่ใช้งานทั่วไปได้ดีแถมมี 5G ให้ใช้นะแบตอึดก็ขอให้ทุกๆท่านที่สนใจเนี่ยเลือกสีได้ถูกใจกันนะครับผมสำหรับวันนี้ icareuphone ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ